วันนี้ art101 ก็มาเจอ world สวยงามอลังการงานสร้างเป็น world แบบ อยู่ในเมือง city แนวญี่ปุ่นหรือเปล่า น่าจะแนวญี่ปุ่นนะ มันเหมือนเป็นโตเกียวทาวเวอร์หรือเปล่า ใช่ไหม เหมือนโตเกียวทาวเวอร์มากเลย น่าจะญี่ปุ่นหรือเปล่าแบบโคตรสวยเลยแบบอยู่ในสามารถอยู่ใน MV ได้มีท้องฟ้าที่เป็น เห็นดวงดาวแล้วก็ก้อนเมฆด้วย
เรียกวันนี้เว้ยนะ
มานี่โมเน่มาเปิดพาติโก้ไหม
เปิดพีอาร์ไม่สนใจ
อะไร ตอนนี้พวกเราทีมงาน art101 VRZ เอ้ย VR chat นะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาช่วยอะไร ช่วยประเทศอะไร เรามาช่วยประเทศอะไรรบคุณชานนท์
ยูเครน
เรามาช่วยยูเครนรบกับรัสเซียนะครับ ตอนนี้ เสียงเครื่องบินดังลั่นมากเลยครับ ตอนนี้ โอ้โห ดูเครื่องบินบินบนฟ้าดิครับ โอ้โห น่าจะเป็นเครื่องบิน F16 F15 F35 โอ้โห บรรยากาศอึมครึม อากาศที่หนาวเย็นในฤดูหนาวนะครับ เครื่องบินดังมากเลยครับตอนนี้ มีรถถังจอดอยู่หลายคัน มีรถทหารจอดอยู่หลายคันครับ ตอนนี้มือ sniper ใช้ปืนอะไรไม่รู้ว่าผมไม่รู้ชื่อปืน M14 เหรอ หรือเปล่า
AX 50มันชื่อ
มันเขียนบอกในกระบอกปืนเหรอ
เออมันเขียนบอกว่า AX
โอ้โห เสียงดัง ปืนดังมากเลยครับ sniper โอ้ยมีกระสุนตกอยู่พื้นด้วยคุณชนนท์สมจริงจัด
อืม
เฮ้ย อวตารแม่งดีเกิน
บอกแล้วกระสุนแม่งร้อนอะ
เออ อวตารแม่งฟังก์ชันแม่งดีจัดเลยอ่ะ อันนี้เป็นปืนจากอวตารนะครับ ไม่ใช่ปืนจากเวอร์นะครับ ท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห นี่ปืนจากโลกอนาคตนะครับ โอ้โห ใช่ไหมคุณชนนท์ปืนจากโลกอนาคต <laughs> เหมือนลูกซองเลยนะว่าไหม หรือเปล่า
มันคือเรียวกันอะปืนไฟฟ้า
โอ้โห ยิงโคตรไกลอ่ะ นี่เธอมาถือนมนี่เธอมาถือนมกล่องนี้นะให้หน่อย
ทำไมอ่ะ
เธอ เนี่ยกดคลิกซ้ายอ่ะ ไม่กิฟเราขอดูนมหน่อย ไหนขอดูนมหน่อย
เออไป
อ่ะไม่ใช่ <laughs> ทำไมรีบวางจังเลย
ดูไป
<laughs> ทำไมรีบวางจังเลย ถือไว้ก่อนดิ เราจะขอดูนม
ไม่ก็ดูไปดีนั่นน่ะ
ขอดูนมหน่อย
ก็ดูไปดีตรงนั้นน่ะ
โอ้วางทำไมแล้วก็ถือไว้ก่อนสิ ถือให้ฉันดูก่อน
เออ ไม่เอา
เอาถือไม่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 อ่ะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่
<laughs>
ก็ดูไปสิ
โอ้ แย่จัง
นั้นได้ผลหรอก
ฮะเฮ้ยอะไรนะ
ไม่ได้ผลหรอก
นี่เธอมาลินชาเนี่ยเธอมากินชาเนี่ย เธอมากินชาเนี่ยฉันลินให้แล้ว น่าอร่อยป่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
น่าจะเป็นชาไทยหรือเปล่า เราอยากกินนมป้อนฉันหน่อยเร็วๆ
ก็กินสิเธอกินเอง
<laughs> ฉันอยากกินนม
นมกล่องกินเองได้
ฉันอยากกินนมฉันอยากกินนม ขอกินนมหน่อยขอกินนมหน่อย
เฮ้ยเจ้าดูเจ้าโรคจิตนี่สิ
<laughs>
แล้วก็กินนมกล่องไง
ไม่อะมันไม่มีคนป้อนไงมันฉันไม่มีแว่น VR ฉันจับไม่ได้ไงต้องมีคนป้อน
เออ
มา
เอาไป
อะไรมันไม่มีคนจับใส่ปากให้ไม่มีแว่น VR ไงไม่ได้ใส่แว่น VR ไง
หลอกเขา
ขอกินนมหน่อยขอ
เอาไป
กินนมหน่อย
<laughs> เดี๋ยวจะลองจิตนี่สิ
ไหนคุณธนนท์พูดหน่อยดิโมเมนต์แบบออฟซิก เฮ้ยพลังอะไรอ่ะระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มอะไรเงี้ย คุณธนนท์พลังอะไรอ่ะ
มันเป็น slow motion อะ
อ๋อสโลว์ไหม
ยิงแบบ slow motion movement แบบ Black Ops
โมเมนต์แบบออฟ แบบออฟซิกแบบออฟซิก โอ้อันนี้โคตรสวย อันนี้ต้องไปอยู่ใน MV
อันนี้สวยจริงเข้ามาแบบว้าว
เวอร์ชื่อว่า Empress Maurice Empress Maurice
นี่ทัดแมวต้องถูกใจแมวส้ม รูปหัวเลย
ไหนแมวส้ม
เนี่ยมีแมวส้มกับแมวขาว
อุ้ย มันแฟนตาซีมากเลยดูพื้นดิ พื้นมีแบบ ray tracing ด้วย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เงาเงา โคตรสวย
ไม่ล่ะ สวยมาก
ต้องถ่ายรูปไว้ ดูมันเอาฉาก background มาใส่ดิ อย่างสวยอะ background มัน
ดอกไม้มันก็แบบสวยมากเลยอะดอกไม้มันเป็นดอกทุกดอกอะที่มันไม่ค่อยเป็นไม่ใช่เป็นรูปอะ
background มันเป็น
แผ่นโง่ๆ <laughs> มันไม่ได้เป็นแผ่นโง่ๆมันเป็นดอกไม้
รู้สึกว่าดอกไม้แบบนี้เรายังไม่เคยเห็นใน World VR เลยนะเพิ่งมันเพิ่งมาใหม่มั้ง
ยัง
มันเพิ่งมาใหม่มันเพิ่งมาใหม่ New
มันเป็นดอกๆเลยมันไม่ใช่แบบว่าเป็นแผ่นแผ่นโง่ๆอะที่เราเคยไปหลายๆเวอร์ที่มันเป็นแผ่นแปะโง่ๆเลย
คนสร้าง world น่าจะชอบ
นี่มันเป็นทุกดอก
คนสร้าง world น่าจะชอบสีฟ้าเนาะดูจากทรง
อืม
เฮ้ยอันนี้อวกาศเหรอคุณชนนท์
มันจะ time travel ไปจากปี2024ไปปี2050โลกเมื่อปี2050
โห อ๋อ เอาเรื่อง สวยงามพระรามเก้าเหมือนโดรนเลยอ่ะเป็นยานอวกาศที่เหมือนโดรนเลย
ใช่ มันเป็นโดรนโดรนทะลุมิติ ทะลุเออทะลุเวลา
อ่าไม่ชอบตรงนี้อ่ะสวย
เทคโนโลยีระดับสูง
โอ้ชอบอ่ะ
Destination ปี2005
เนี่ยปี2050
เอาเรื่อง ตึกตราบ้านช่องวันฝนตก เดินไปได้ปะ Planet Earth หมายถึงโลก
ยุโรปเนเธอร์แลนด์
Planet Earth
อันนี้คือประเทศเนเธอร์แลนด์ปี2050น้ำท่วม
โอ้คนสร้าง world แม่ง the best ว่ะ
ประเทศไทยไหมอ่ะ อันนี้มันมีประเทศไทยไหม
ไม่มี
ไม่น่ามีนะหรือเปล่าไม่น่ามี
คนไทยไม่ คนไทยที่สร้างทำ world ยังไม่มีใครเก่งขนาดสร้าง world แบบนี้ได้หรอก
แต่ทำไมคนไทย
อันนี้เนเธอร์แลนด์
ที่สร้างแบบ ชมวิวถ่ายรูปใน Roblox ทำไมเขาทำสวย ทำสวยกว่าประเทศอื่นด้วยซ้ำไป
มันคนละ engine กันลูก
มันคนละ engine กันตัวสร้างเกมมันคนละตัวกัน
อันนี้มัน Unity มันค่อนข้างจะกินสเปคสูงแล้วก็
Unity มัน
อย่าง Roblox มันสำเร็จรูปไงคุณนัทคือมัน
บ่อน้ำ
จับ
มีของให้เราสามารถแบบหยิบมา
ท่วม
จับวางจับวางจับ
ฟรีๆ
น้ำ
วาง
มาสร้างได้
ท่วมอ่ะน้ำท่วม
แต่อย่างพวก VR Chat เนี่ยของส่วนใหญ่ไม่ต้องซื้อไง
ใช
ทรัพ่ยากรมันต้องใช้เงินด้วยในการสร้างมันไม่ได้จะสร้างง่าย
VR chat สร้างยากสร้างยากกว่า Roblox อยู่แล้ว
ๆอ่า
ภาพมันสวยกว่าแล้วก็ กินสเปคเยอะกว่า Roblox ด้วย
ใช้เงินด้วย
ใช้ตังค์เยอะด้วย
อะไรอ่ะ
แต่นี่ถือว่าทำสวยนะไม่ว่าจะฟ้าผ่าตึกตราบ้านช่องซิตี้สวย
สวยสวยนี่สวยมากเลย
เมื่อกี้ฟ้าผ่าอย่างสมจริงเลย บรรยากาศแม่งแบบ
แม่งโพสต์อโพคาลิปเลยอะ
อึมครึม เออบรรยากาศอพอคาลิปจัดอะ อึมครึม
บอกให้เรามันบอกให้เราหันตามเลย
อ๋อหันตาม เอาเรื่องว่ะ กินสเปคนะเนี่ย
เนี่ยลูกศรอยู่
คอมผมหน่วงเลยนะเนี่ยกินสเปคนะเนี่ยแบบเวอร์เนี้ย
อืม
<laughs> คอมผมหน่วงอะ
สมอยู่อะแม่งสวยมากเลย
<laughs> มันเหมือนไม่ได้ฉายภาพเฉยๆอะมันเหมือนว่ายานนี้ไปสถานที่จริงเลยอะ
อืม
<laughs> นี่ไงเกมมา เกมมี เกมคนในดิสเรามีคนขออยากได้อวตารสุคุนะเพราะเขาเห็นคลิปเราใน YouTube อ่ะ <laughs> เขาอยากได้อวตารสุคุนะ
ไอ
คนที่
ไม่ได้นะ
กัปตันอ่ะกัปตันที่เคยดูคลิปเราอ่ะใช่เขาเห็นอวตารสุคุนะแล้วบอกว่าอยากได้